สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาย่อกระถาง Premna ไต้หวัน1ต้นนะครับ ก็ต้นนี้ก็อยู่ในกระถางพลาสติกมา สักพักละเริ่มมีรายละเอียดบ้างนิดหน่อยแล้วก็เลย จะ ถือโอกาสย่อกระถางมาถ่ายคลิปมาฝากเพื่อนๆเลยนะครับ เพราะว่ามีเพื่อนๆที่เพิ่งเริ่มเลี้ยงนะครับ หลายๆคนถามมาว่า ไม่กล้าย่อกระถางแล้วก็พอย่อกระถางแล้วมันตายนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง ทำวิธีที่ผมใช้นะครับเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ต้นนี้ก็อยู่ในกระถาง6นิ้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมลองดึงออกมาจากกระถาง นี่ครับ เดี๋ยวจะลองไปหากระถางที่จะใส่ต้นนี้ก่อนนะครับ อันนี้ ผมก็เลือกมาละเป็น กระถาง ใบนี้ที่ เพื่อนให้มานะครับ ส่วน ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นต้นที่ น้องคนหนึ่งให้ตอมานะครับ เอามาใส่กับกระถางที่เพื่อนให้น่าจะลงตัวได้พอดีนะครับ พอลองเทียบกันละกระถางใหม่กับ ตุ้มดินนะครับ ตัว ดินเก่ามันจะใหญ่กว่า เพราะว่ากระถางเก่ามันใหญ่กว่านะครับ แล้วก็จะตัดรากข้างล่างออกนะครับ นี้นะครับผมจะ ตัดรากออก จริงๆตอนย่อกระถางรอให้มันดินมัน แห้งๆหน่อยนะครับ แต่ว่า นี้มันฝนตกนะครับ ก็เลย แฉะไปนิดนึง ผมก็จะตัดออกเรื่อยๆจนเหลือเป็น ตุ้มดินเล็กๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราก็จะตัดให้เล็กกว่ากระถางใหม่นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้เติมดินใหม่เข้าไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่พยายามอย่าทำให้ตุ้มดินแตกไม้ก็จะไม่โทรมแล้วก็ฟื้นตัวเร็วนะครับ เพราะว่าระบบ รากฝอยยังอยู่ในนี้อยู่เยอะนะครับ พอตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาลอง เทียบขนาดกับ กระถางใหม่ดูนะครับ นี่ก็ใส่ไปแล้วก็ยังมี พื้นที่ให้ใส่ดินใหม่เพิ่มนะครับ ก็เอาประมาณนี้นะครับ สำหรับกระถางบอนไซบางใบนะครับ เขาจะมีรู ใหญ่เพื่อที่จะ ระบายน้ำได้ดีนะครับ แล้วก็ต้องมี ตะแกรงสำหรับกันดินไหลออกจากใต้กระถางนะครับ แล้วก็ใช้ลวด ยึดล็อกตรงตัว ตะแกรงไว้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ ดินใหม่ไปนะครับ ตรงข้างใต้กระถางครับ ตามด้วย ปุ๋ย ออสโมโคส เม็ดเหลืองๆนี่นะครับ แล้วก็จะโรย ยาชื่อสตาร์เกิลจีนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็เอาต้นไม้ ใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็เติมดินนะครับ ตรงที่ ยังว่างๆอยู่นี่นะครับ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มนะครับ เสร็จแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มหรือแดดรำไรนะครับ สัก อาทิตย์หนึ่งพอไม้ผลิใบอ่อนแล้วก็ค่อยๆเริ่ม ปรับออกแดดทีละนิดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ